องค์แรกก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกครับของหลวงพ่อคูณครับสร้างเนื้อเดียวครับพี่สร้างจำนวนหมื่นเหรียญหรืออีกอย่างที่เขาเรียกกันเหรียญโยนสระครับมีคนมาขอหลวงพ่อเยอะหลวงพ่อก็เลยไม่รู้จะให้ใครยังไงก็เลยโยนสระ นี่ครับเรียกเหรียญโยนสระเนี่ยครับ
อ๋อ เป็นที่มาของเหรียญรุ่นโยนสระ
ใช่ครับ
ครับผมจำนวนสร้างนี่หมื่น
10,000 เหรียญครับมีเนื้อเดียวครับเนื้อทองแดงครับรมดำ
เหรียญอ๋อ อืม แล้วเทคนิคการดูว่ามันดูยังไงแท้ไม่แท้ที่วงการเขาเล่นกันนะ
เทคนิค ส่องเข้าไปในเม็ดตาเนี่ยครับจะมีเส้นแตกทะลุเม็ดตามาครับ
อ่าอ่าอ่า
ด้านหลังเหรียญเนี่ยครับหลังห่วงเนี่ยครับจะเป็นซ้อนเหมือนตาไก่เหมือนการเจาะตาไก่ครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าไม่ได้เลี่ยมก็จะดูขอบข้างรอยตัดครับผมแต่ถ้าคนไม่ชำนาญครับแนะนำให้เช่าหากับคนที่มีมาตรฐานนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้เก๊เยอะครับผมรุ่นแรกตอนนี้สวยๆต้องมี
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
200,000 ขึ้นไปครับพี่
200,000ขึ้นสภาพกิ๊บกิ๊บ
กิบครับแต่ถ้าไม่สวยก็ลดหลั่นลงมาครับพี่
อือฮึ อืม ทำไมเขาถึงนิยมกันครับรุ่นแรกเนี่ย
รุ่นแรกก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนะครับมันหายากครับประสบการณ์เยอะมากครับผมจะไม่ว่าเป็นคล้องไปแล้วแบบบางคนเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ครับ
จบ อือฮึ
แล้วก็คาดแคล้วปลอดภัยครับ
อือฮึอือ
และที่สำคัญหลวงพ่อคูณคือเมตตาครับ
เมตตาสุดๆอืมอืมอืมแล้วในวงการนี้หายากไหม
ครับ สุดๆเลยครับ หายากครับพี่หายากมากครับ
อืม
แล้วยิ่งสวยยิ่งหายากมากครับเหรียญรุ่นนี้ครับส่วนมากจะเจอสภาพสมัยก่อนจะเป็นคล้องเปลือย
อือฮึ
จะสึก
ของเปลือยคือไม่เลี่ยม
ไม่เลี่ยมเลี่ยมของแบบไม่เลี่ยมครับจะหา
อืม อันนี้สร้างเมื่อปีไหนอะ
2512ครับ